สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ ไม่รู้ว่าจะไปทำคลิปที่ไหนนะครับ ก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศ ตามท้องทุ่งนานะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็เป็น ช่วงประมาณ เกือบเย็นแล้วนะครับ ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเห็นว่าจะมีพายุ เข้ามาอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ คืนนี้ไม่แน่ฝนอาจจะตกนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับว่า ในช่วงนี้นะครับ เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ จะไปทำคลิปอะไรที่ไหนก็ยากนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับ แต่ คลิปนะครับ คลิปไปเที่ยว ไปเที่ยว สามวันสองคืนนะครับ ก็ ก็ น่าจะมีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไป ตรงไหนบ้างนะครับ ต้องศึกษาเส้นทางก่อนนะครับ ว่า มีที่เที่ยวตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับไป ดูนะครับ หรือว่าไปเที่ยวกันนะครับ ก็ มารอติดตามชมนะครับ ว่าจะ ไปที่ไหนบ้างนะครับ ในช่วงก็อาจจะเป็นเดือนอืม กันยา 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 น่าจะเป็นช่วงกลางกลางเดือนนะครับ กลางเดือนกันยา ใช่ไหม เดือนหน้าสิงหา ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ไม่กลางเดือนก็ปลายเดือนนะครับ กันยานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็ ต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษาแล้วก็ดูว่า ตรงไหนที่ น่าเที่ยวนะครับ น่าไปนะครับ อาจจะ ขึ้นกังหันลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่แน่นะครับ ก็ มารอติดตามชมกันนะครับ จะไปไหนบ้าง ก็ มารอดูกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เที่ยวนะครับ หลังจากที่ เที่ยวสองวันสามคืน เอ้ย สองคืนสามวันแล้วนะครับ ก็จะมีงาน อุ้มพระดำน้ำนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชม ประเพณีนะครับ อุ้มพระดำน้ำนะครับ ที่ วัดโบสถ์ชนะมารนะครับแล้วก็อาจจะไปดู การแข่งขัน เรือทวนน้ำด้วยนะครับซึ่งปีที่แล้วนะครับก็เป็น อะไรที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่ามีเรือแตกนะครับลำหนึ่งนะครับแต่ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าปีนี้เขาจะจัดอีกหรือเปล่านะครับผมก็ เดี๋ยว เพื่อนๆและผมนะครับมารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้ชมการแข่งขันพายเรือทวนน้ำหรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีงานเรื่อยๆนะครับงานบุญประเพณีนะครับเพราะว่าเป็นช่วงอ ออกพรรษานะครับพอดีนะครับก็ จะมีงานมาเรื่อยๆนะครับงานแข่งเรือยาวงาน บุญกฐินงานลอยกระทงนะครับก็ จะไล่มาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นงาน อะไรอ่ะ งาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ งานพ่อขุนผาเมืองนะครับก็จะเป็นช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นงานมะขามหวานนะครับก็จะมีงาน จะพาไปเที่ยว งาน เรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็ จะช่วงไหนที่ไม่มีงานบุญประเพณีผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา นี่นะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับมาดูเขาหาปลาบ้างตกเป็ดบ้างแล้วก็จะพาขึ้นไปที่อ่างเก็บน้ำแล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเขา ปักเบ็ดนะครับปลากด นะครับแล้วก็ อาจจะปลากดด้วยปลากายด้วยปลาอะไรต่างๆนะครับ มีปลาหลากหลายนะครับที่อ่างเก็บน้ำนะครับก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ จะ ทำคลิปนะครับลงทุกวันนะครับจะทำคลิปลงลงทุกวัน คลิป วันเดียวจบม้วนเดียวจบบ้างแล้วก็ คลิปที่แบ่งตัดต่อนะครับเพราะว่า ผมใช้โทรศัพท์นะครับตัดต่อมันจะตัดต่อได้ไม่เยอะนะครับก็ ตัดได้ตัดต่อได้อย่างมากก็ประมาณ สี่สิบนาทีนะครับสี่สิบนาทีนี่ก็ต้อง โอ้ย มันก็ต้องใช้ความ จำในเครื่องเยอะนะครับ เอา แค่ ยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับใช้มือถือในการตัดต่อนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ลมเย็นมากนะครับตอนนี้ อยู่ตาม ท้องไร่ท้องนานะครับ โอ้ ลมแรงมากๆนะครับ ลมแรงมากๆ ทางโน้นนะครับฝนฝนตกแล้วนะครับ นะครับอ่าทางนั้นก็จะเป็น อำเภอลมเก่านะครับลมเก่าภูทับเบิกนะครับ ทางนั้น ฝนตกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนมา เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่บ้านผมก็เรียกว่าซ้ำข้าวนะครับ หรือว่าเอา ข้าวมาปลูกตรงที่ว่า มัน ข้าวไม่ขึ้นนะครับ มาเสียบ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 นะครับ ให้ข้าว ตรงที่ข้าวไม่ขึ้นนะครับ มี ต้นข้าว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ทีแรกก็ว่าจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูเขาวิดเบ็ดนะครับ พามาเขามาดูเขาวิดเบ็ด แต่ ไปตรงไหนก็ ไม่มีคนเลยนะครับ ก็สงสัยเขา เห็นว่าฝนมันจะตกหรือว่า น้ำนะครับ น้ำไม่ค่อยจะมีนะครับ เขาก็เลยเขาก็เลยไม่ไม่ ไม่มา หาปลานะครับ โดยใช้วิธีตกเบ็ดแล้วก็ ใช้ ยอนะครับ หรือว่าใช้อีซ้อนนะครับ ที่บ้านผมเรียกอีซ้อน คล้ายๆยอนะครับ ซ้อนมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยม ยอนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ไปอีก ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนก็ มาคุยเล่นๆกับเพื่อนๆอยู่ ตาม ท้องทุ่งนานะครับ ก็ เดี๋ยวผมอาจจะอัปเดตนะครับ อัปเดตสวนที่ผมทำไว้ให้เพื่อนๆดู กัน นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะ หาทำคลิป ที่พอที่จะ ลงให้เพื่อนๆดูได้นะครับ แต่ช่วงนี้มันมันมัน เป็นช่วงพายุเนาะ มรสุมนะครับ เป็นช่วงหน้าฝนแบบ ช่วงนี้ฝนจะตกเยอะเลยนะครับ ก็ ต้อง ดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็ ดูว่าฝนจะ ตกประมาณไหนนะครับ แต่ทางนี้ครับ ตก ขาวเลยครับ น่าจะเป็นภูทับเบิกนะครับทางนี้ เบิก เพราะว่าพายุนะครับมาจากทางฝั่งประเทศลาวนะครับ ก็ ถ้ามาจากทางฝั่งประเทศลาวก็ คงจะเข้ามาทางจังหวัดเลยนะครับ เข้ามาทางจังหวัดเลยก็มา ถ้ามาเพชรบูรณ์ก็มาทางหล่มเก่าน้ำหนาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาหล่มสักนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็อาจจะไม่ หนักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็น เป็นหางพายุหรือว่า เสี้ยวพายุนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยว มีคลิป อะไรก็จะลงให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะแต่ช่วงนี้นะครับ คลิปหาปลานะครับ จะเยอะนะครับ คลิปหาปลาจะเยอะแล้วก็คลิปตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ จะเยอะนะครับ โอเค คลิปคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะพูดให้เพื่อนเพื่อนเบื่อๆหน่อยนะครับ คลิปนี้ ฝนมันตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทำคลิปที่ไหนนะครับ ก็อาจจะทำอยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็ทำตามทุ่งนานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม